สรุปเหรียญรางวัลกีฬาพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดนะครับ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เจ็ดนาฬิกา อันดับที่หนึ่ง จีน ทำไปได้ตอนนี้นะครับ สี่สิบสาม เหรียญทอง สามสิบ เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่สองสหราชอาณาจักร ทำไปได้ ยี่สิบเก้า เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ เหรียญ อันดับที่สามสหรัฐอเมริกา ทำไปได้ทั้งหมดตอนนี้ สิบสาม เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สี่สิบสอง เหรียญ อันดับที่สี่บราซิล มี สิบสอง เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สามสิบแปด เหรียญ อันดับที่ห้าฝรั่งเศส มี สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สามสิบสี่ เหรียญ อันดับที่หกออสเตรเลีย มี แปด เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า เหรียญ อันดับที่เจ็ดอิตาลี ทำไปได้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ แปด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ยี่สิบแปด เหรียญ อันดับที่แปดเนเธอร์แลนด์ มี เจ็ด เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สิบสี่ เหรียญ อันดับที่เก้าอุซเบกิสถาน หก เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบยูเครน ห้า เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเอ็ดญี่ปุ่น ห้า เหรียญทอง หก เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสองสเปน ห้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสามสวิตเซอร์แลนด์ สี่ เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสี่เกาหลีใต้ สาม เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่สิบห้าอินเดีย สาม เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง อันดับที่สิบหกตุรกี สาม เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเจ็ด เป็นทัพนักกีฬาพาราลิมปิกจากทีมชาติไทยของเขานะครับ ทีมชาติไทยตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางเหรียญ ทำไปได้ทั้งหมด สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ สิบสาม เหรียญ อันดับที่สิบแปดโคลัมเบีย สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเก้าอิสราเอล สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบสโลวาเกีย สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด โปแลนด์ สามเหรียญทอง สามเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสอง อิหร่าน สองเหรียญทอง หกเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสาม เยอรมัน สองเหรียญทอง ห้าเหรียญเงิน เก้าเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสี่ ฮ่องกง สองเหรียญทอง สามเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบห้า ตูนิเซีย สองเหรียญทอง สองเหรียญเงิน อันดับที่ ยี่สิบหก อาเซอร์ไบจัน สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นสิงคโปร์นะครับ ได้มาได้สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน อันดับที่ ยี่สิบแปด แอลจีเรีย มีสองเหรียญทอง สองเหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบเก้า โปรตุเกส สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญทองแดง อันดับที่ สามสิบ เอธิโอเปียทำมาได้สองเหรียญทองนะครับ ก็สรุปเพียงแค่นี้นะครับ ถึงอันดับที่ สามสิบ ของตารางเหรียญ นี่ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลนะครับ กีฬาพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดนะครับ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ